นะครับ อยู่ที่วัดลุ่มเจริญศรัทธานะครับ ถนนจันทร์สี่สิบสองนะครับ หรือว่าเข้าทางเจริญกรุงหกเก้าก็ได้นะครับ มามาดูไลฟ์สด บรรยากาศ วัดนะครับ วันนี้ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนนะครับ สิบหกพฤศจิกายน พระสังกัจจาย ชมวัตถุมงคลนะครับ โอ้ มีตะกรุดลายธงชาติด้วยครับ นี่มี ท่านเจ้าวาดนะครับ รุ่นสร้างบารมี แล้วก็มีพระเก่านะครับ มีพระเก่า หลากหลายนะครับ นี่ดูตะกรุดนี่สวยนะครับ ตะกรุดลายธงชาติ มีพระสมเด็จนะครับ เก่าใช้ได้นะครับนี่ มีหลากหลายนะครับ มีพระ เก่าพระปิดตาพระรอดนะครับ นางพญาก็มีนะครับ นี่เป็นที่ระลึกกฐินนะครับ เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ เป็นของวัดนะครับ ย้ำนะครับ เป็นของวัด อันนี้ก็เป็นท้าวเวสนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ โอ้มีหลวงปู่ทวดด้วยครับหลวงปู่ทวด พระสมเด็จหลวงปู่ทวด นี่ครับ ติดต่อหลวงพี่ต่อนะครับ หลวงพ่อเลื่อนนะครับ รุ่นสร้างบารมีเป็นเหรียญเงินนะครับ โอ้แบตจะหมดแล้วไลฟ์สดแป๊บเดียวเอง นี่เป็นพญานาคเนี่ย ครับ ใครอยากได้ก็มาที่วัดนะ อันนี้เป็นของวัดนะครับ อยู่ด้านทางอยู่ทางเข้าเลยนะ โอเคก็แบตจะ